EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
สนับสนุนโดย 40 ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
Playlist ของเรานะคะอันดับที่1ของสัปดาห์นี้คือฉันก่อนเจอเธอแล้วมาต่อกันที่คนที่โชคดีกว่านะคะเทคะแนนและปิดท้ายกันที่หวานใจผมน่ารักกว่าใครนะคะสำหรับข้อความของคุณผู้ฟังขอบคุณมากๆที่ส่งมาบางคนก็บอกว่า บางครั้งก็คิดไปเองนะคะว่าคนนั้นคนนี้นินทาเราทั้งที่จริงๆแล้วเราอาจจะคิดไปเองทั้งนั้นนะมันเหนื่อยเหมือนกันที่จะต้องมาคิดแบบนั้น ทุกวันนี้ผมก็จะปล่อยวาง นั่งเยาะนั่งยิ้มคนเดียวพูดคนเดียวใครจะมองแบบไหนไม่สนใจสบายใจแบบนี้ พี่ว่าผมบ้าไหมครับ ถ้าคุณยิ้มเข้ากับกำแพงและกำแพงยิ้มให้กับคุณได้อันนั้นอาจจะไม่ปกติแต่ถ้าคุณจะนั่งยิ้มให้กำแพงและคุณสบายใจเชิญได้ตามสบายนะคะแต่เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่ากำแพงยิ้มตอบคุณอันนั้นแนะนำว่าอ่ะทำแบบสอบถามสักนิดนึงอันนั้นอ้ำคิดว่าอย่างนั้นนะมันคนเรามันไม่แปลกอะคนเรามันมีวิธีสารพัดสารพันเราอยากจะคิดอะไรก็ได้มันแค่ความคิดถ้ามันไม่ได้เดือดร้อนใครเหมือนที่เราถามคำถามกันว่า อะไรที่ทำให้ ช่วงเวลาหนึ่งบางทีเราได้ยินคำว่าไหลตายเรารู้สึกว่ามันก็เป็นทางออกที่ดีนะในเมื่อเราไม่ได้มีใครอยากจะตายหรือไม่อยากจะตายแต่มันเป็นสิ่งที่ต้องตายแต่เรา แต่มันฟังดูแล้วหลับไปมันก็น่าจะสบายดีอะเนาะแต่จริงๆแล้วไหลตายคืออะไรนะคะไหลตายเขาบอกว่ามันมีชื่อของมันมันเป็นลักษณะอาการที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตในขณะนอนหลับโดยไม่ทราบสาเหตุสันนิษฐานว่าอาจ จะเกิดจากความผิดปกติ ของการนำไฟฟ้าหัวใจหรือโครงสร้างของหัวใจที่มีลักษณะผิดปกติ สี่สาเหตุที่เขาจัดเอาไว้คร่าวๆค่ะก็คืออาจจะขาดโพแทสเซียม ที่มันมีผลต่อการเต้นของหัวใจมันมีผลต่อกล้ามเนื้อหรือจากการบริโภคอาหารสารพิษปนเปื้อนจากการสะสมและไปเป็นพิษกับกล้ามเนื้อหัวใจ หรือภาวะขาดวิตามิน B1 อย่างรุนแรงก็เลยทำให้รู้สึกอ่อนเพลียและอยากนอนมากกว่าปกติพอหลับไปก็อาจจะเป็นหัวใจวายจนเสียชีวิตและอีกอันหนึ่งก็คือโรคทางพันธุกรรมบางชนิดเช่น มาการบรูกาดานะบรูกาดานะคะซึ่งเป็นความผิดปกติของจีนที่สร้างโปรตีนควบคุมการไหลเข้าออกของโซเดียมในเซลล์กล้ามเนื้อใดๆก็แล้วแต่อันนี้คุณผู้ฟังก็คงจะไปหาอ่านได้แต่มันก็คือมันไม่ใช่ที่เราคิดแค่ว่าหลับไปแล้วก็ไหลไปเลยเนาะแต่มันจริงๆแล้วมันมีสภาวะบางอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายถามว่ามันมีอาการแสดงที่บ่งชี้ไหมเขาบอกว่าแม้จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันแต่ในขณะที่บางรายผู้ป่วยบางคนก็อาจจะมีการเตือนล่วงหน้าเพราะฉะนั้นถ้าคุณสังเกตอาการผิดปกติเช่นหมดสติขณะตื่นอยู่เป็นลมหรือนอนอยู่แล้วหมดสติไปรวมถึงเกร็งตามแขนขาเวลาหายใจมีเสียงดังหรือดังเฮือกเกิดขึ้นมีอาการกระตุกลมชักเนี่ย ใบหน้าและบริเวณริมฝีปากมีเขียวคล้ำเนี่ยให้ไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดผู้ที่เสี่ยงก็คือคนที่มีประวัติคนในครอบครัวนะคะที่เป็นโรคนี้รวมไปถึงคนที่มีปัญหาหัวใจเต้นผิดจังหวะมาตั้งแต่เกิดรวมไปถึงผู้ที่ตรวจพบคลื่นไฟฟ้าหัวใจผิดปกติในบางชนิดนะคะมันก็เป็นความรู้คร่าวๆแหละค่ะคุณผู้ฟังเพราะบางทีพอเราได้ยินน่ะเราก็แบบอ่ะ นึกว่าหลับแล้วก็ไปเลยใช่ไหมแต่บางทีเราไม่รู้หรอกค่ะสภาวะระหว่างทางมันคืออะไรบ้างก็รู้ไว้ใช่ว่านะคะเพื่อเก็บอาการเอาไว้สังเกตใช้ชีวิตอย่างระวังแต่ว่าไม่ต้องระแวงเพราะเรามีวิธีดูแลตัวเองได้มากมายค่ะคุณผู้ฟังหลายอย่างเราดูแลตัวเองได้นะคะ ได้เยอะเลยทีเดียวหนึ่งในนั้นคือเรื่องของอาหารการดูแลเรื่องอาหารค่ะรู้หรือไม่การที่เราเป็นหวัดง่ายเป็นสิวบ่อย อ้วนลงพุงสาเหตุส่วนหนึ่งอาจจะมาจากลำไส้ของคุณเริ่มมีปัญหาฉะนั้นอย่าปล่อยให้ลำไส้ขอร้อง ถึงเวลาหันมาดูแลสุขภาพลำไส้กันได้แล้วนะคะด้วยการกินโยเกิร์ตดัชชี่เพราะดัชชี่มีจุลินทรีย์ดีที่มีชีวิตช่วยดูแลสุขภาพลำไส้ของคุณค่ะตลอด 40 ปีโยเกิร์ตดัชชี่ดูแลและปกป้องให้คนไทยมีสุขภาพลำไส้ดีไม่ว่าคุณจะเป็นใครอาชีพอะไรอายุเท่าไหร่หรืออยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะคะโยเกิร์ตดัชชี่ก็พร้อมทำทุกทางเพื่อให้ทุกคนมีสุขภาพลำไส้ดีและแข็งแรงนะคะ และวันนี้โยเกิร์ตดัชชี่มาเอาใจสายชิลขอแนะนำโยเกิร์ตรสชาติใหม่ดัชชี่กลิ่นสาลี่หิมะและคาโมไมล์ เนื้อโยเกิร์ตนุ่มกลิ่นหอมละมุนสุดผ่อนคลายผสมเนื้อแห้วอร่อยกรุบไม่ซ้ำใครตักกินคำไหนก็หอมหาซื้อได้แล้วนะคะวันนี้ที่ 7-Eleven โยเกิร์ตดัชชี่อยากเห็นคนไทยมีสุขภาพลำไส้ที่แข็งแรงและอย่าลืมนะคะมาติดตามกิจกรรมดีๆจากโยเกิร์ตดัชชี่ได้ที่ Facebook ดัชชี่โยเกิร์ตโยเกิร์ตดัชชี่กินทุกวันลำไส้ดีทุกวันค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยง พันท้าย อร่อยคำไหนคำนั้น
เมื่อคืนนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่านพยักหน้างึกพยักหน้างึก น่ากลัวอยู่ค่ะน่ากลัวอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะไปย้อนหลังไปดูได้เลยวันไหนคุณว่างอยู่บ้านไม่ทำงานก็อ่ะนั่งดูกันไป2ชั่วโมงเต็มๆค่ะคุณผู้ฟัง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเวลาเราเจอกันทุกวันอังคารนะคะกับเผ็ดเต็มขวดซี้ดเต็มคำน้ำจิ้มสุกี้สูตรพริกกะเหรี่ยงตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยครบรสจบในขวดเดียว
อังคารคลุมโปง X
อย่าลืมนะคะเรามีนัดกันกับน้องๆโรงเรียนบดินทร์เดชาค่ะสำหรับวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะคะส่วนโรงเรียน เบญจมราชานุสรณ์เราจะเจอกันศุกร์หน้าค่ะ พี่ๆ3คนรออยู่ไม่นับทีมงานอีกเพียบนะคะที่จะไปอยู่กันตรงนั้นเพื่อที่จะทำให้ชีวิตมัธยมที่มันไม่ง่ายมันสบายขึ้นสักวันหนึ่งก็ยังดีค่ะอ่ะศุกร์นี้เราเจอกันนะคะน้องๆบดินทร์นะคะร่วมทัวร์ไปด้วยกันกับอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มอาหารแมวคานิว่าถูกใจคนรู้ใจแมวกรอบอร่อยสนุกไปด้วยกันกับโปเต้ปาปริก้าคอนเน่โดยบริษัทอาหารยอดคุณทาโร่ไลท์ลดโซเดียม 30% มีโปรตีนจากเนื้อปลาถูกใจคนรักสุขภาพทาโร่ไลท์อร่อย work แน่ แลคตาซอยซอยโยนมถั่วเหลืองกลิ่นผลไม้หอมสตรอเบอรี่เมลอนองุ่นไซมัสคัสอร่อยโยประโยชน์เยอะ
พุททอล์กพุททัวร์แล้วเจอกันนะ